สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณลูกค้าจากจังหวัดราชบุรี คุณพี่อ่อนศรีนะคะ อยู่อำเภอนะคะ บางแพนะคะ คุณลูกค้าค่ะจังหวัดราชบุรีนะคะ วันนี้บอกว่าที่บ้านจะจัดงานนะ คุณลูกค้าค่ะจะซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะ ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คุณลูกค้านะวันนี้นะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปเนาะผ้าขาวม้านะคะ4เซตค่ะผ้าขาวม้า4เซตคุณลูกค้าค่ะ4เซตเนาะเพราะว่า1เซตอ่ะ4ผืน800 บาทนะคะแถมฟรี1เซตใช่ไหมแถมฟรี1ผืนใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะจ่ายเงินเพียง800 บาทได้ผ้าขาวม้า5ผืนวันนี้ค่ะคุณลูกค้าบอกว่ารับ4เซตค่ะ4เซตเลยนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าก็จะได้ผ้าขาวม้านะคะทั้งหมด20ผืนค่ะคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเนาะมอบเป็นของขวัญของฝากให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคุณลูกค้านะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่บ้านมีงานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่งานบุญนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้านะคะสามารถสั่งซื้อนะคะของขวัญของฝากจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะเป็นของขวัญของฝากได้คุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะบอกว่ารับนะคะผ้าพันคอนะคะผ้าพันคอคุณลูกค้าคะเอารุ่นนะคะที่เป็นผ้าหมักโคลนนุ่มๆเลยคุณลูกค้าคะราคาชิ้นละราคาผืนละ250 บาทขนาดหน้าผ้า50เซนค่ะความยาวอยู่ที่180เซนติเมตรคุณลูกค้าคะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอนะคะผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะย้อมเปลือกไม้คุณลูกค้าขาสีที่ได้เกิดจากสีจากธรรมชาตินะคุณลูกค้าคะอย่างเช่นสีเหลืองแบบนี้สีเหลืองก็จะย้อมจากเปลือกมะม่วงเขียวเสวยคุณลูกค้าขาแล้วก็มีสีเขียวๆแบบนี้ย้อมจากใบนะคุณลูกค้าขาใบมะม่วงเขียวเสวยนะแล้วสีชมพูแบบนี้จะเป็นผักส้มแซวคุณลูกค้าขาสีชมพูก็สวยเห็นไหมทางร้านขออนุญาตค้าสีค้าลายให้เพราะว่านะคะคุณลูกค้าขา คุณแม่คุณยายนะคะที่เขาทอมาให้นะเขาก็จะนี่เลยคุณลูกค้าขารังสรรค์นะคะความสวยความงามนะคะบนผืนผ้าคุณลูกค้าขาให้มีแบบสีสันสวยงามด้วยมีแบบสลับสลับเนาะใส่เป็นผ้าพันคอแบบนี้แบบเหมือนเป็นลายสกอตเป็นลายแบบลายทางๆอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักนะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะนอกจากจะได้แบบว่าสินค้าดีมีคุณภาพแล้วคุณลูกค้าขายังช่วยนะคะกระจายรายได้สู่ชุมชนด้วยนะคะงานผ้าไทยผ้าทองผ้าพันคอนะคะสวยๆแบบนี้ค่ะอากาศเย็นๆนะคะหรือว่าเดินทางท่องเที่ยวนะคะขึ้นเครื่องอะไรเงี้ยคุณลูกค้าคะเลือกใช้ผ้ารุ่นนี้ได้เลยงานผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยที่คัดเลือกคัดสรรมาให้อย่างดีราคาผืนละ250 บาทคุณลูกค้ารับ20ผืนค่ะคุณลูกค้ารับ20ผืนนะคะบอกว่าจะซื้อนะคะไปแจกเป็นของขวัญของฝากเนาะเวลามีงานบุญแบบนี้คิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคุณลูกค้าขาเรามีนะคะของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกราคาเริ่มต้นอยู่ที่35 บาทคุณลูกค้าขาเรามีถุงผ้าเนาะถุงผ้านะคะราคา35 บาทให้คุณลูกค้านะคะได้เลือกได้ช็อปด้วยนะคะของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าคะมีงบเท่าไหร่นะคะใช้ในรูปแบบไหนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยแต่ถ้าซื้อฝากเป็นของผู้ใหญ่นะที่ขายดีมากๆก็จะเป็นผ้าขาวม้าแล้วก็เป็นผ้าพันคอรุ่นนี้แหละคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถติดต่อเลือกซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย วันนี้น้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่อ่อนศรีนะจ๊ะ อยู่อำเภอนะคะ บางแพจังหวัดราชบุรีคุณลูกค้าค่ะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยบอกว่าดูนะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรามานานแล้ว วันนี้ที่บ้านมีงานบุญนะคะ ก็เลยจะซื้อไปแจกนะคะ ให้กับแขกที่มาร่วมงานคุณลูกค้าคะอนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะคะ คุณลูกค้านะแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เลือกซื้อเลือกช็อปรับดูรับชมนะคะ กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณลูกค้าคะยินดีนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลย อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะ คุณลูกค้าคะรับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรี เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงโปรโมชั่นของฝากของแถมจัดให้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะ ในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปนะคะ จะเป็นสินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะ มาให้ดูให้ชมกันอีกบ้าง รอดูรอชมได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่อ่อนศรีนะคะ อยู่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี คุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณลูกค้าบอกว่าที่บ้านน่ะจัดงานบุญใช่ไหมวันนี้ก็เลยบอกว่าสั่งซื้อนะคะ ของขวัญของฝากนะคะ สุดพรีเมียมเลยคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปผ้าขาวม้านะคะ 20 ผืน ผ้าขาวม้า 20 ผืน คุณลูกค้าคะเซตโปรใช่ไหมเหมือนที่นุ่งบอกไว้เซตโปรซื้อ 4 แถม 1 วันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อ 4 เซตค่ะ สั่งซื้อ 4 เซตคุณลูกค้าขา800นะคะ คูณ 4 เซต 3,200 บาท คุณลูกค้านะคะ จะได้ผ้าขาวม้าทั้งหมด 20 ผืนนะคะ คุณลูกค้าจะได้ผ้าขาวม้าทั้งหมด 20 ผืนนะคะ นุ่มก็จะแพ็คแบบนี้ให้คุณลูกค้าขาแพ็คเป็นชิ้นๆเนาะ และจากนั้นนะคะก็นำมาใส่แพ็คตัวถุงแก้วอีก 1 ครั้งคุณลูกค้าขาเพราะว่าเนาะเดี๋ยวเราก็จะต้องแพ็คลงกล่องด้วยเนาะกลัวว่านะคะ เดี๋ยวถุงจะยับคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ เราเพิ่มเติมให้คุณลูกค้าจ๋าได้ผ้าไปแล้วคุณลูกค้านะคะ ก็แกะตรงนี้ออกได้เลยนะคะ อันนี้เราเป็นถุงที่ซ้อนไปให้อีก 1 ชั้นนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 0890416008 ค่ะ คุณลูกค้าจะใช้กี่เซตแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณพี่นะคะ คุณพี่อ่อนศรีนะคะ ใช้ทั้งหมด 4 เซตนะคะ คุณลูกค้าขา 16 ผืน แถมฟรี 4 ผืน คุณลูกค้าขาจ่ายเพียง 3,200 บาทนะคะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะรวมไปถึงนะคะ วันนี้ค่ะ คุณพี่บอกว่ารับนะคะ เป็นผ้าพันคอด้วย รับเป็นผ้าพันคอสุดพรีเมียม ผ้าพันคอ ผ้าไทย ผ้าของผ้าพันคอ ผ้าฝ้ายหมักโคลนคุณลูกค้าคะย้อมสีจากเปลือกไม้สวยงามพรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกซื้อเข้ามาได้เลยเนาะทางร้านก็ขออนุญาตคละสีให้ ทางร้านขออนุญาตคละสีให้รับรองสวยถูกใจแน่นอน คุณลูกค้าค่ะก็จะแพ็คสวยๆแบบนี้ไปให้เหมือนเดิมค่ะนุ่มจะแพ็คไปให้ 2 ชั้นนะ คุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าได้รับสินค้าไปแล้วนะคะ ถุงแก้วด้านนอกเนี่ยยับนะคะ คุณลูกค้าสามารถดึงออกนะคะ ก็จะเหลือนะคะ ถุงแก้วอีก1ใบนะ คุณลูกค้าขาก็ยังสวยงามเหมือนเดิม คุณลูกค้าขาสามารถมอบเป็นของขวัญของฝากนะคะ ให้กับแขกผู้ใหญ่นะคะ คุณลูกค้าขาให้กับแขกผู้ใหญ่ที่มาร่วมงานนะคะ ที่บ้านของเราจัดงานบุญใช่ไหมคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจเนาะผลิตภัณฑ์สินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ก็สามารถเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะมีมากมายหลากหลายรายการจริงๆ คุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจเนาะคุณลูกค้าคะนอกจากจะมีเสื้อสวยๆผ้าถุงชุดไทยสวยๆนะคะ มาให้พี่ๆนะคะ ได้ชมได้ช็อปกันทุกๆวันแล้ววันนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถนะคะ สั่งซื้อนะคะ ของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกนะคะ กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยคุณลูกค้าขาสวยไหมเห็นไหมมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นแบบว่าเป็นเฉดสีพาสเทลเนาะเป็นเฉดสีพาสเทลเพราะว่าอะไรคะเป็นผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนผ้าฝ้ายทอมือคุณลูกค้าคะอาจผ้ารุ่นนี้เนาะรุ่นนี้จะเป็นผ้าพันคอเนาะผ้าพันคอนะคะ ขนาด 50 เซนค่ะ ความยาว 180 เซนติเมตรเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายมากๆ ยิ่งช่วงนี้นะ อากาศเย็นๆ คุณลูกค้าขาหรือว่านะคะ เราเดินทางท่องเที่ยวแบบนี้เราก็มีผ้าพันคอสวยๆนะคะ ผ้าหมักโคลนเนาะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ไว้ใช้ติดรถติดกระเป๋าไว้ได้เลยคุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์สินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ก็มีมากมายหลากหลายรายการนะคะ คุณลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นผ้าตัดเสื้อ ผ้าตัดผ้าถุงนะคะ ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสวยๆคุณลูกค้าขาและที่สำคัญมีหลากหลายสีแล้วก็หลากหลายลายด้วยนะคะ และที่สำคัญมากไปกว่านั้นโปรโมชั่นสุดพิเศษเยอะแยะมากมายเดี๋ยววันนี้มีของขวัญของฝากแถมไปให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทย 0890416008 ค่ะ 0890416008 ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะชอบนะคะ ที่บ้านมีงานบุญงานแต่งงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ จัดงานอะไรนะคะ ก็ถ้าอยากได้ของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้านะแนะนำบอกต่อได้เลย ใครที่ชอบผ้าไทยความเป็นพรีเมียมคุณลูกค้าคะชอบเนื้อผ้าที่แบบว่าสามารถใช้งานได้หลาย ๆ ครั้งคุณลูกค้าคะใส่ใช้งานได้จริง แล้วก็ใส่นานด้วยคุณลูกค้าขาสวยนานๆคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคุณลูกค้าขายินดีนะคะ กับร้านนะคะยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านทั่วไทยเลยกดติดตามหรือยังกดติดตามกด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยค่ะ กดติดตามกด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยรับสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีนะคะเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงนะคะมีของขวัญของฝากสุดพรีเมียมมอบให้ด้วยนะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณลูกค้านะอนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะคะก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะที่บ้านทำเนาะทำบุญก็เนาะขอให้แบบเนาะเฮงๆปังๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคุณลูกค้านะรวมไปถึงนะคะพี่ๆคุณลูกค้าทุกๆท่านของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะที่เข้ามาดูเข้ามาชมมาให้กำลังใจนุ่มตลอดเลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะก็ขอให้พี่ๆทุกๆท่านนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทุกอย่างเลยคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยถ้าชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนของร้านแม่มะลิผ้าไทยก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยอย่างเช่นผ้าพันคอนะคะที่เป็นผ้าพันคอผ้าฝ้ายหมักโคลนแบบนี้ราคาผืนละ250 บาทราคาผืนละ250 บาทเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคลนทอมือ2ตะกอคุณลูกค้าขาเนื้อผ้าสวยงามมากๆนะคะเพราะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นมันเป็นสีธรรมชาตินะเป็นสีสันจากธรรมชาติคุณลูกค้าขาอย่างเช่นสีเหลืองอย่างเงี้ยเกิดจากการต้มเปลือกไม้นะคุณลูกค้าขาต้มเปลือกไม้จากต้นมะม่วงเขียวเสวยคุณลูกค้าขาใช้เปลือกไม้นะคุณลูกค้าขาอย่างเช่นสีเทาๆที่คุณลูกค้าได้เห็นอยู่ตรงนี้นี่แหละคือสีโคลนที่บอกว่าเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนเป็นโคลนธรรมชาติโคลนทรีทเมนต์ที่แบบหมักผิวแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้านะเป็นโคลนที่เป็นโคลนที่มีแร่ธาตุนะคะจะเป็นโคลนสีเทาๆแบบนี้ที่บอกว่าผ้าฝ้ายหมักโคลนเพราะว่าปกติอะผ้าฝ้ายก็จะเป็นฝ้ายสีขาวๆแบบนี้แหละค่ะแล้วก็นำไปหมักโคลนไปย้อมสีนะคะจากเปลือกไม้คุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบความพรีเมียมชอบความ luxury แบบนี้คุณลูกค้าขาความเป็นธรรมชาตินะคะก็เนาะได้ร่วมนะคะอนุรักษ์นะคะสิ่งแวดล้อมด้วยเพราะว่าเวลาเราย้อมผ้าเราก็ต้องเทน้ำทิ้งลงไปใช่ไหมคุณลูกค้าคะเป็นสีธรรมชาติแบบเนี้ยโอเคเลยคุณลูกค้าขาไม่มีสารอะไรตกค้างในผิวดินเนาะคุณลูกค้าขาเพราะว่าเขาก็ปลูกต้นไม้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมนะคะคุณลูกค้าขานี่แหละนะคะก็การเลือกใช้นะคะผลิตภัณฑ์สินค้านะคะก็มีส่วนใช่ไหมล่ะคุณลูกค้าขาช่วงนี้ก็ช่วยกันด้วยนะคะรณรงค์อนุรักษ์นะคะลดภาวะโลกร้อนของเราด้วยนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบความพรีเมียมนะคะชอบแบบสินค้าแบบนี้แหละเนาะคุณลูกค้าคะให้ความสำคัญเพิ่มเติมเนาะคุณลูกค้าขาก็เป็นอะไรที่สุขใจนะคะทั้งผู้ให้เราก็ผู้รับด้วยนะคะรวมไปถึงนะคะทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะก็นี่แหละเลือกนะคะคัดสรรนะคะผลิตภัณฑ์สินค้านะคะจากกลุ่มชุมชนนะคะจากกลุ่มแม่บ้านนะคุณลูกค้าคะนอกจากจะแบบว่าเนาะได้ช่วยนะคะกระจายรายได้สู่ชุมชนแล้วคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะกับการเลือกผลิตภัณฑ์ที่นำมาจำหน่ายนะก็ได้ร่วมนะคะคุณลูกค้าขานี่แหละเขาเรียกอะไรนะที่เขาเรียกที่บอกนะ green อะไรนะ green economy หรือเปล่าที่แบบว่าเป็นธุรกิจสีเขียวอะไรอย่างนี้คุณลูกค้าขาแล้วร่วมกันอนุรักษ์ความเป็นไทยเนาะใช้ผ้าไทยมีภูมิปัญญา ชาวบ้านก็มีรายได้ด้วยคุณลูกค้าขาแล้วคุณลูกค้าเนาะนำสิ่งดีๆไปมอบให้นะคะคุณลูกค้าขาก็นี่แหละนะคะทั้งสุขใจทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับด้วยนะคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยวันนี้คุณลูกค้าก็เลือกซื้อเนาะเป็นผ้าพันคอนะคะผ้าพันคอ ผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ ทอมือสองตะกอย้อมสีจากเปลือกไม้อันนี้เป็นสีชมพูจะเป็นต้นผักส้มแซวนะจะเป็นต้นส้มแซวนะคะ คุณลูกค้าคะต้นส้มแซวค่ะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกซื้อเข้ามาได้เลยแต่ขออนุญาตคลาสสีให้นะเพราะว่าคุณลูกค้าสั่งซื้อทั้งหมด 25 ผืนนะคะสำหรับสั่งซื้อ 20 ผืนเนาะ สำหรับผ้าพันคอขาวม้าสำหรับผ้าพันคอขาวม้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลย ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ รวมไปถึงนะคะโปรโมชั่นนะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ในผ้าขาวม้าคุณลูกค้าค่ะซื้อ 4 แถม 1 ซื้อ 4 แถม 1 ค่ะ ซื้อ 4 ผืนผืนใหญ่จัมโบ้ขนาดหน้าผ้า 100คูณ200เซนติเมตรผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนเนื้อนุ่มวันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อทั้งหมด 4 เซตค่ะ 4 เซต 16 ผืน ทางร้านก็แถมให้ฟรีเลยอีก 4 ผืนค่ะ คุณลูกค้าค่ะยินดีและก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะคะใช้งานวันไหนอะไรยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยก็ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตาม